สวัสดีครับ อยู่กับผมเนมมนอในช่อง My Name is นะครับ ท่านที่ดูอยู่ผมรบกวนกดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ
วันนี้นะครับบริษัท Honda Automobile ประเทศไทยจำกัด ร่วมกับ ไอเอ็มจี ครับจัดแถลงผ่านช่องทางออนไลน์สำหรับการแข่งขัน Honda LPGA Thailand 2021 จะชิงชัยกันระหว่างวันที่ 6-9 พฤษภาคมนี้ครับชิงเงินรางวัล 1.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 50 ล้านบาทเลยนะครับที่สนามสยามคันทรีคลับพัทยาโอคลอสจังหวัดชลบุรี โดยปีนี้ครับจะแข่งขันในรูปแบบสนามปิดไม่มีแฟนกอล์ฟเข้าชมนะครับ โดยมีโปรกอล์ฟระดับโลกชิงชัยกว่า 70 คนครับโดยจะถ่ายทอดสดตลอดการแข่งขันไปยังกว่า 100 ประเทศทั่วโลกนะครับ สำหรับนักกอล์ฟขวัญใจชาวไทยที่ร่วมแข่งขันในรายการนี้มีโปรเหมียวครับปภังกร ธวัชธนกิจมือ 13 ของโลกและมือ 1 ของไทยเจ้าของแชมป์เมเจอร์ ANA Inspiration นอกจากนั้นยังมีครับโปรเมเอริยาจุฑานุกาลครับโปรโมโมริยาจุฑานุกาลโปรจูเนียร์ครับธิดาภาสุวรรณปุระโปรแหวนพรนงเพชรล้ำครับโปรเมียวปาจรีอนันต์นฤการนะครับเชเนตตี้วรรณแสนและโปรจีนครับอาทยาธิติกุลที่ได้ลงเล่นในฐานะนักกอล์ฟรับเชิญครับส่วนโปรดังระดับโลกคนอื่นๆครับนำมาโดยเอมี่หยางแชมป์คนล่าสุดจากเกาหลีใต้ครับ แดเนียลคังโปรสาวชาวอเมริกันมือ 5 ของโลก มินจีลีครับรองแชมป์ในปี 2019 จากออสเตรเลียนะครับ แฟนกอล์ฟชาวไทยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดได้ทาง PPTV HD ช่อง 36 หรือว่าเว็บไซต์ www.pptvhd36.com หรือว่าที่แอปพลิเคชันของ PPTV นะครับ วันนี้ช่องมนอครับได้รับบทสัมภาษณ์จากทางฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับฝ่ายประชาสัมพันธ์ของการแข่งขันรายการนี้มีบทสัมภาษณ์ของโปรเหมียวปภังกร ธวัชธนกิจครับเจ้าของแชมป์เมเจอร์ ANA Inspiration มาฝากกันด้วยครับ เธอพูดถึงเรื่อง การแข่งขันในรายการนี้ครับการซ้อมที่ผ่านมาและก็โอกาสในการไปแข่งขันโอลิมปิกเกมรวมถึงโอกาสในการคว้าแชมป์รายการนี้ด้วยนะครับไปฟังกันว่าโปรเหมียวว่ายังไงกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะพี่เจ
สวัสดีค่ะแพตตี้สบายดีนะคะ
สบายดีค่ะ
<laughs> แพตตี้ขาไหนลองพูดให้แฟนๆกอล์ฟชาวไทยได้ฟังนิดนึงค่ะว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลังจากที่เราได้แชมป์ ANA Inspiration 2021 เป็นแชมป์เมเจอร์ มีความเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นในชีวิตของแพตตี้บ้างไหมเอ่ย
ก็ในความเป็นส่วนตัวก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรเยอะเพราะหนูก็เหมือนแบบใช้ชีวิตปกติยังมีความแบบ กระหายในการที่อยากเป็นผู้เล่นที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะก็ ฝึกซ้อมเหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมก็หนักกว่าเดิมด้วยซ้ำแล้วก็ฟิตร่างกายเพราะตอนนี้ก็เริ่มแข่งเยอะแล้วหนูก็เริ่มมี รู้สึกจะเจ็บคอนิดหน่อย <laughs> ก็
เจ็บคอจากการฝึกซ้อมเหรอคะ
เมื่อยตึงๆ ค่ะก็ บางทีก็ซ้อมเยอะเกินแล้วหนูแบบเหมือนเขาเรียกว่าแบบ overuse ตรงช่วงคอตรงเนี้ยค่ะ
อ๋อโอเค
มีปัญหานิดหน่อยแต่ก็ต้องยังเขาเรียกว่าอะไรเหมือนออกกำลังกายให้มันแบบ ให้มัน stable อยู่ค่ะ
แต่น่าจะหายทันก่อนที่จะมาแข่ง Honda LPGA Thailand
มันไม่ได้เจ็บขนาดนั้นแค่เหมือนแบบบางทีท่านอนท่าอะไรเงี้ยก็ต้องระวังเหมือนกันค่ะ
โอเค แน่นอนเป็นชัยชนะแรกเนอะใน LPGA สำหรับ ANA Inspiration แต่ไม่ใช่รายการธรรมดา เป็นรายการเมเจอร์ซะด้วย นะเป็น rookie ที่ชนะประสบความสำเร็จมากมาย ในการเตรียมพร้อมแล้วก็ในการเตรียมตัว สำหรับการมาเมืองไทยในครั้งนี้เนี่ย เราเตรียมตัวเหมือนกับรายการทั่วๆไป หรือว่าเราเป็นแชมป์เมเจอร์แล้วเราทำอะไรเปลี่ยนแปลงไปกว่าเดิมไหมคะ เพราะอย่างน้อยที่สุดเวลาของแพตตี้มันต้องเปลี่ยนไปอะ
นิดนึงค่ะก็เหมือนคือเหมือนต้องแบ่งเวลาให้มีเดีย มากขึ้นกว่าเดิมแล้วก็แต่ละคนก็เนี่ยแบบเขาจะแบบมาทักมาคุยอะไรเงี้ยก็คุยปกติเหมือนเดิมแบบก็ยังเป็น nice เหมือนเดิมแต่รู้สึกว่าแบบบางทีเราจะต้องแบบ เข้าแบบเก็บสมาธิให้กับตัวเองมากขึ้น เพราะเหมือนเรามีการแบบปล่อยออกไปมากกว่าเดิมเพราะฉะนั้นแบบมันต้องแบบ balance ให้ได้เท่าเหมือนแบบ เราเอากลับมาเท่าไหร่เราเอาออกไปเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็คือมีความเปลี่ยนแปลงแหละใช่ไหมจากแต่ก่อน
ช่วง balance นิดนึงค่ะนิดนึง
แล้ว มีโอกาสยังไม่มีโอกาสได้เจอมีเดียชาวไทยกับแฟนชาวไทย ซึ่งเรากำลังรอต้อนรับแพตตี้กันอยู่นะ
ยังค่ะยัง
ในการ
จริงๆหนูก็อยากให้มีแฟนๆเขามาแบบมาดูแข่งกันแต่ก็ เสียดายตรงที่ติดเรื่องโควิด
เนอะเราก็อยากใกล้ชิดหนูมากกว่านี้เหมือนกัน ทีนี้ ในการเดินทางมาครั้งนี้เนี่ยแล้วก็การเตรียมพร้อมในการเล่นเนี่ยโอเค เราเห็นละฝีมือของแพตตี้ล่าสุดคว้าแชมป์เมเจอร์ได้ มือขนาดคว้าแชมป์เมเจอร์ได้มีการบ้านอะไรบ้าง มีอะไรที่อยากจะปรับปรุงให้เก่งกว่านี้อีก
ก็จริงๆหนูก็ work เรื่อง mechanic มาตลอดเพราะว่าคือตีมาหลายอาทิตย์เนี่ยบางทีก็มีวงหลุดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หนูพยายาม work ให้มัน stable มากที่สุดเพราะบางที นั่ง flight นานหรือว่า ตีไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยมันก็เพี้ยนไปเรื่อยเพราะตรงนั้นอ่ะหนูว่าสำคัญมากเรื่อง ball striking เพราะว่า ถ้าเกิดตีไม่ดีอย่างเงี้ยคือเราไม่มีโอกาสได้ทำเบอร์ดี้นึกออกไหมคะแบบ birdie chance ที่เราต้องทำเนี่ยก็คือแบบ คือส่วนมากจะมาจาก ball striking แล้วก็หลังจากนั้นรองลงมาก็เป็นเรื่องการพัตต์ก็จะเน้นแต่ละ week ว่า speed ของกรีนแต่ละอาทิตย์เป็นยังไงแล้วก็ line break แค่ไหนแล้วก็หนูก็จะมีตัว setup ของหนูที่หนูทำทุกอาทิตย์ว่าจะเช็คว่า stroke ดีไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค ทีนี้บังเอิญคำถามบางคำถามอาจจะซ้ำนิดหนึ่งเรามีการพูดคุยกัน เราสองคนได้คุยกันเมื่อไม่นานมานี้ แต่ว่าเป้าหมายของปี 2021 คุยอีกทีแล้วกันเป้าหมาย 2021 ของแพตตี้มีอะไรบ้างหรือเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมบ้างไหมเอ่ย
ได้ ก็จริงๆส่วนใหญ่เวลาหนูจะตั้งเป้าหมายตัวเองเนี่ยจะตั้งเป็น process goal ไม่จะไม่ตั้งเป็นเป้าหมายแบบว่าเป็น result goal ก็เหมือน process goal ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็ จะ เขาเรียกว่าอะไรควบคุมตัวเองให้ดีขึ้นในเรื่อง การใช้สมาธิแล้วก็การ <coughs> อย่างพี่กับลิงเขาจะพูดว่า เรามี 100% attention ที่อยู่ใน circle ของตัวเอง เราให้ไปเท่าไหร่เนี่ย ถ้าเราให้เยอะ มากกว่าที่เรารับเนี่ย มันก็เราก็จะรู้สึกขาดขาดหายหายในตัวเราเอง แต่ว่าถ้าเกิดเรารับเยอะมากกว่าเราให้เนี่ย เราก็รู้สึกว่าเราแบบล้นล้น ประมาณนี้แล้วหนูก็คิดว่าตรงนั้นอะเป็นการบ้านที่หนูจะต้องฝึกและต้องทำทุกอาทิตย์แบบมีการนั่งสมาธิมากขึ้น แล้วก็มีการ ควบคุมลมหายใจมากขึ้น เพราะว่าตอนนี้ก็รู้สึกว่ามี attention เข้ามา เยอะเยอะกว่าตอนแต่ก่อนค่ะ ตอนนั้นก็จะเป็นอะไรที่หนูแบบ อยากจะ work มากที่สุดของปีนี้ แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องสวิงเรื่อง ball striking ค่ะ แต่ก็ขออีกสักแชมป์สองแชมป์ก็ดี แต่ก็ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ <laughs> ก็อยากจะโฟกัสตรงเรื่อง process goal ค่ะ
ตอนนี้ก็คือสิทธิ์ในการเล่น LPGA ทัวร์ของเราเนี่ยการันตีแล้วอีก 5 ปี ถูกไหมคะสามารถเล่นได้แล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ไหนๆก็มีประดังเข้ามาเยอะแล้วพี่เพิ่มมาอีกเรื่องแล้วกัน ให้หนักใจเพิ่มอีกเรื่องโอลิมปิก มองยังไงกับโอลิมปิกบ้าง เพราะตอนนี้เรา ranking มือหนึ่งเลยนะสำหรับบรรดาสาวไทยทั้งหมด
ก็ รู้สึก คือรู้สึกว่าเป็นความภาคภูมิใจของตัวเอง แล้วก็ของที่จะได้ represent เมืองไทยด้วย เพราะว่าแบบ เป็นนักกีฬาทุกคนไม่ว่าจะกีฬาอะไร ทุกคนอยากเล่นโอลิมปิกหมดมันเป็นความแบบภาคภูมิใจของตัวเอง แล้วก็ได้แบบ ได้เล่นให้ประเทศที่เราแบบโตแล้วเกิดขึ้นมาอย่างเงี้ยมีความแบบเป็นไทยในตัวเองหนูว่าเป็นความภาคภูมิใจของทุกๆคนแหละด้วยแหละแล้วของตัวเอง แต่ก็ตรงนั้นก็ไม่ได้หวังอะไรค่ะพี่เจหนูก็เพิ่ง turn pro ปีแรก ถ้าเกิดว่าได้เล่นปีนี้จะเป็นอะไรที่แบบที่ดีมากแล้วหนูก็คงจะ จำประสบการณ์ตรงนั้นไปอีกได้ ตลอดชีวิต แต่ถ้าเกิดไม่ได้เล่นหนูก็คิดว่าแบบเราก็มีคนอื่นที่ โปรคนอื่นที่จากเมืองไทยเก่งๆหลายคนเลยที่ มีฝีมือที่จะไปสู้กับคนอื่นได้ตรงนี้ และหนูก็คิดว่า หนูเชื่อมั่นนะคะในตัวคนไทยโปรไทยทุกคนเลยที่ถ้าเกิดได้เข้าไปเล่นโอลิมปิกเนี่ยก็มีสิทธิ์คว้าเหรียญทอง
อืม
ให้ประเทศทุกคนเลยค่ะ
โอเค เยี่ยมเลย เดี๋ยวมาที่รายการนี้กันบ้าง Honda LPGA Thailand แพตตี้เองมีโอกาสที่จะแข่งรายการนี้ฐานะนักกอล์ฟสมัครเล่นมารู้สึกจะ2ครั้งแล้วใช่ไหมครับก่อนหน้านี้
ใช่ค่ะ2ครั้งค่ะ
ได้อะไรมาบ้างจากฐานะที่เล่นมาแล้ว2ครั้งในฐานะสมัครเล่น
ต้องพูดเลยว่าหนูต้องย้อนกลับไปขอบคุณประสบการณ์ตรงนั้นแล้วก็ขอบคุณ Honda นะคะที่ให้โอกาสให้หนูได้เข้าไปเล่นตั้งแต่ตอนเป็น amateur ตั้งแต่ตอนนั้นรู้สึกจะ 14-15 ก็ถือว่าเด็กมากนะคะที่ได้เล่น ประสบการณ์ตรงนั้นทำให้หนูแบบโดยที่ได้ตีในแมตช์ที่ไม่มีตัดตัวเนี่ยได้ตี4วันจบเนี่ยได้ เป็นประสบการณ์ที่ดีแล้วหนูคิดว่าแบบ มันเป็นอะไรที่หนูแบบจำมาได้ตั้งแต่เด็กเลยว่าแบบทุกครั้งที่หนูไป LPGA เนี่ยมันก็จะได้เรียนรู้มากขึ้นในตั้งแต่การเป็น amateur แล้วหนูคิดว่า amateur ที่ดีๆหลายคนน่ะ ต้องการแบบ must have that experience เพราะว่าถ้าสมมติ คือ turn pro เข้ามาเนี่ยจาก amateur อะคือมันเป็นแบบ หน้ามือหลังมืออะค่ะพี่เจมันแบบมันไม่เหมือนกันเลยอะได้ประสบการณ์ตรงนั้นมาทำให้หนูแบบเรียนรู้ แบบ ว่าโปรเขาซ้อมกันยังไง LPGA เขาใช้ชีวิตกันยังไงคือ เราไปอย่างเงี้ยสมมติเราไปแข่งแค่อาทิตย์เดียวอะ เราจะ ซ้อมเท่าไหร่ก็ได้เราจะซ้อม6ชั่วโมงอย่างเงี้ยต่อวันเราทำได้แต่โปรบางทีเขาไม่ได้ทำอย่างนั้นอย่างเงี้ยตอนนี้หนูก็เรียนรู้แล้วว่า <coughs> แบ่งเวลาซ้อมยังไงให้ตัวเองแบบ มีแรงที่จะได้แข่ง4วันครบ
โอเค ก็คือฟังดูแล้วเหมือนประสบการณ์ที่ได้สัมผัสตอนที่เป็นแอมแล้วแข่ง Honda LPGA ได้ช่วยเราในฐานะนักกอล์ฟอาชีพปัจจุบันด้วย
แน่นอนค่ะ
แล้วในการกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ล่ะคะ มีแฟนๆติดตามผลงานเอาหนักๆไปอีกเรื่องนึงโอ้โหแบกภาระของความหวังทั้งประเทศไว้บนบ่าว่างั้นเถอะรู้สึกยังไงกับการกลับมาในฐานะแชมป์เมเจอร์ด้วย
ก็ อย่างที่หนูพูดกับพี่เจไปในครั้งที่เราคุยกันก็ไม่ได้อยากจะยึดติไม่ได้อยากจะถือตรงที่ว่า เราเป็นแชมป์เมเจอร์แล้วก็เดินไปทุกที่หนูว่ามันเป็นอะไรที่แบบ if anything มันเป็นแบบมันเป็นการทำร้ายตัวเอง มากกว่า
โอเค
<laughs> ก็อยากจะเป็นแบบอยากให้มัน light ที่สุดค่ะคือ เวลาศักยภาพของหนูจะออกมาเนี่ยหนูจะเล่นแบบ เล่นในการเป็นตัวของตัวเองโดยที่ไม่คิดอะไรแล้วก็ ไม่ถืออะไรไว้อย่างเงี้ยหนูก็คิดว่า ถ้า เป็นแชมป์ให้คนไทยได้ก็อยากจะทำแต่ตรงนั้นนะเป็นอะไรที่หนูควบคุมไม่ได้
โอเค
ก็จะทำให้ดีที่สุด และหนูเชื่อว่าทุกคนจะทำความสามารถตัวเองให้ดีที่สุดแล้วค่ะ ค่ะ ก็ขอให้กำลังใจนะคะ น้องๆทุกคนที่กำลังเล่นกอล์ฟก็ถ้าเกิดว่าเชื่อมั่นในความฝันตัวเองเนี่ย ก็คิดว่าจะมีแรงผลักดัน แล้วก็เดินตามความฝันตัวเอง แล้วก็ไปถึงจุดที่ตัวเองอยากไปแน่นอน แล้วก็ขอให้แฟนๆทุกคนติดตามชมพวกเรานะคะ โปรไทยแล้วก็โปรทุกคนเลยที่แข่งก็ทุกคนอยากไปแล้วก็อยากเจอแฟนๆกัน คือหนูรู้ว่าแบบแข่งมาแล้วไม่มีแฟนมาเดิน หรือแบบไม่มี spectator มาเดินมันเป็น feeling ที่แบบ แบบว่างๆแบบโล่งๆ คือก็ขอให้ทุกคนติดตามทางทีวีแทนละกัน แล้วก็พอทุกอย่างค่อยๆคลายๆลงก็กลับมาเจอกันใหม่นะคะ
ขอบคุณมากนะคะสำหรับเวลามาพูดคุยกับเราในวันนี้นะคะ แล้วก็เราถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้เจอกันตัวเป็นๆตอนที่กลับมาต้องอยู่ใน bubble เราก็ยังติดตามแพตตี้แล้วก็คาดหวังที่เจอแพตตี้มาทำผลงานที่ดีใน Honda LPGA Thailand ปีนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่เจ